ตื่นเช้ามาแบบนี้นะคะ หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟ้าก็จะเลือกทานนะคะ กาแฟเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะ ในการที่เราออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้านนะคะ ถ้าวันไหนไม่ทานเนี่ยจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยร่างกายคือไม่ active เลยรู้สึกแบบง่วงมากๆเลยนะคะ ซึ่งกาแฟที่ฟ้าเลือกทานทุกๆเช้าเนี่ยต้องเป็นกาแฟที่ดีนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งกาแฟตัวนี้เนี่ยจะบอกต่อเลยนะคะ ว่ามันดีมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าฟ้าทานอะไรในช่วงเช้าค่ะ กาแฟที่ฟ้าเลือกดื่มนะคะ ก็คือกล่องนี้เลยค่ะ PTN Coffee นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้า 100% เลยนะคะ ซึ่งเขาใช้ความหวานใช้นะคะ อินทผลัมมาทดแทนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังนำถั่วเหลืองนะคะ มาแทนครีมเทียมนะ ซึ่งกล่องนี้จะบอกว่าเขาใช้สารสกัดนะคะ ที่มาจากสมุนไพรธรรมชาติทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า ทานไปแล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเลยกล่องนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันส่วนเกินนั่นเองนะคะ ซึ่งฟ้าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบนั่งทำงานทั้งวันนะคะ บางทีที่เราไม่ได้ใช้ร่างกายเนี่ยทำให้มันมีไขมันส่วนเกินนะคะ ตัวนี้นะคะ กาแฟเนี่ยก็ยังไปช่วยได้นะคะ แล้วก็ยังบำรุงนะคะ สมองเลือดนะคะ ระบบประสาทต่างๆ อีกด้วยนะคะทำให้เรามั่นใจได้เลยนะ ซึ่งกล่องนี้นะคะ ในเมื่อเราทำมาจากสมุนไพรแล้วเนี่ย คนอิสลามก็สามารถทานได้นะคะ จะบอกว่ารสชาติเนี่ยหอมกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะ นี่เลยนะคะ กาแฟที่ชงไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มนะคะ อุ่นๆแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะทานให้หมดเลยนะคะ จะได้ออกไปทำงานได้อย่างมั่นใจค่ะ คือแบบอร่อยมากๆเลยนะคะ ทานง่ายมากสำหรับใครที่มากินกาแฟใหม่ๆเนี่ยจะบอกว่าแนะนำเลยว่ากาแฟตัวนี้ทานง่ายจริงๆ ไม่ขมนะคะ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะ ซึ่งดูเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทานให้หมดเลยนะคะ ว่าก้นแก้วเนี่ยมันไม่เหลืออะไรทิ้งไว้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ มันไม่มีแบบว่าพวกน้ำตาลอะไรที่มาเป็นส่วนผสมเลยนะคะ คือแบบดีมากๆ แนะนำให้ทุกคนไปหาซื้อมาทานนะคะ แบรนด์ PTN Coffee นั่นเองค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ